สวัสดีครับ วันนี้ทางจอบแนมอีสานนะครับ พามาเที่ยวงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปี 2566-2567 นะครับ มากับทีมงาน อันนี้มา สถานที่ใหม่นะครับ จะเป็นศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่มาทางโซนบ้านหนองแก่นะครับ คนมาเยอะมากเลยนะครับตัวนี้ การจราจรก็ค่อนข้างจะ แออัดนิดนึงนะครับ มีการจอดรถก็เป็นระยะทางไกลพอสมควรนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ เพราะจะมีติดไฟแสงสีเนี่ยอยู่ตรงริมถนน ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถนะครับ เยอะมาก คนมาเที่ยวงานเยอะมากๆ บัตรผ่านประตูนะครับ ก็คือคนละ 20 บาทนะครับเขาก็จะให้บัตรตัวนี้มา อันนี้มา 3 คนก็ 3 ใบนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถด้านในฟรีนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ที่สำหรับในการจอดรถกว้างขวางมากนะครับ แล้วก็จอดรถฟรีนะครับ บริเวณด้านหลังของศูนย์ราชการนะครับ ของตรงอาคาร นะครับ ก็เลือกตามสะดวกสบายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูหมอลำ ที่จอดรถเยอะมาก บันไดก็มีแต่ว่าเราเลือกที่จะไปทางลัด <laughs> ฮะ นี่เดี๋ยวขึ้นไป ตรงนั้นมันชันเกินไปไง โอเค ถึงบริเวณจุดที่เป็นลานจัดงานแล้วนะครับ ข้ามไปเลย ต้นอะไร ต้นมะม่วงเปล่า สวยมาก สวยจัง ทำไมโซนนี้คนเยอะจังเลย อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ เวทีอันนี้เหรอเวทีหลักหรือเปล่า อ๋อ
ได้หรือยังคะพี่แหวนสัมภาษณ์ฝั่งโน้นได้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวให้น้องนะคะได้แนะนำตัวก่อนนะคะหลาย
อ๋ออันนี้ที่เป็นโซนงานกาชาดนี่หว่า
ๆท่านในที่นี้นะคะอาจจะอยากรู้จัก
จับฉลากอยู่นี่อ่ะ
น้องๆในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งพี่แหวนนะคะเดี๋ยวให้น้องได้แนะนำตัวเลยค่ะ
ออกร้านนะครับ นี่ ต้องซื้อบัตรละ100หรือเปล่าที่มันชิงแชมป์ชิงรถน่ะ
เออ มาอีกรอบนึงครับ
รางวัลใหญ่เป็น
มันขายหาใบลอยคือเก่าอยู่บอก
รถยนต์นะ
หาใบลอย หาใบลอยมาเร็วๆของก็โอ้ยยังเหลือด้วยดิของยังเหลือหลายอยู่ โทรทัศน์ออกระบอก โทรทัศน์ออกไปหนึ่งแล้ว เครื่องซักผ้าก็ออกไปหนึ่งแล้ว ตู้เย็นออกไปสามเครื่อง
โอ้
ตู้เย็นสามเครื่อง
ตู้เย็นออกไป3 ลัง
เหลืออะไรจักรยานก็ยังมี
<laughs>
จักรยานมันมี
ไมโครเวฟก็ยังมี
ก็ค่อยมาเอาวันหลังไง
โอ้ยมือนี่มาแน่จักรยานออกไป10 คันแล้ววันนี้
10 คันแล้ว เอาอย่างเที่ยวงานอยู่ดีๆแหม่เดี๋ยวมันเป็นโคตรสุขแหม
ไปบอกท่านนายกมาจากนาทีทองอีกครั้งหนึ่ง100 บาทแก้วหนึ่งใบนั่นไป นำเรียนท่านไหน
เอาเป็นว่า
ให้จัด อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
มาเที่ยวงานกาชาดอุบลราชธานี
ตอนนี้3 ทุ่มแล้ว
อ๋อ นี่ไงที่ว่ากะละแมดังๆอ่ะ
ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปแล้ว
อันนี้โซนที่เป็น
มาเอาบุญกันสักนิดหนึ่งมาเอาบุญหมายความว่ามาทำบุญ
มีนาทีทองอีกแล้วครับ
มีครับเดี๋ยวจะจัด
นาทีทองยังไงครับนาทีทอง
ก็คือซื้อ100 บาท5 ใบแถมแก้ว1ใบ
กะละแมแม่เกดเขาย้อย
โว้
เมื่อกี้หมดไป
เดี๋ยวเมื่อวานผมซื้อไม่มีแถมแก้วนะ คือยังไงครับ
มีก็จัดทุกคืนเมื่อคืนก็จัดป๋า
เมื่อวาน โอ้ยแสดงว่าผมจะ
ปกติไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้ถึงจะนาทีทองยังไงก็ตามเมื่อวานเนี่ยซื้อ5
นี่
ใบแถม1 ใบ
แถมหนึ่งใบวันนี้แถมแก้วเลย
วันนี้แถมแก้วเลยจับ
เป็นแก้วโชคดีต้อนรับปีใหม่บอก
แล้วก็มีนั่นซื้อสองชุด200 บาท
ครับ
ท่านรองผู้ว่าแถมให้5ใบ
โอ้ย
เมื่อคืนนี้จริง่
ร้านตางๆนะครับ
โอ้
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยท่านใดที่เห็นว่า
ขนมจีนน้ำยา คนเยอะนะเนี่ยร้านเนี้ย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เอา
King Octopus นะครับ Octopus
อยู่ไหนมาไวๆ
ร้านเยอะมาก
ขอเชิญแวะมาชิมความอร่อยของลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
ร้านดังๆ
สดสะอาดอร่อย ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อร่อยมาก มาถึงกันแล้วครับ เพียงไม้ละ3 บาท 3 บาท 3 บาทเท่านั้น ลูกชิ้นที่โด่งดังกันมาแล้วทั่วโลกแวะครับแวะมาเลย ซื้อกลับบ้านฝากพี่ป้าน้าอาแวะมาชิมกันก่อนได้เลยนะเดินเข้ามาเลยครับเราจำหน่ายทั้งราคาปลีกและส่ง
เป็น โซนนี้จะเป็นโซนของกินคนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะ อันนี้ร้านอะไรอ๋อยำเจ๊เดือน ยำเจ๊เดือนทะเลสด
ยำลูกชิ้นสุนีเขาเลิกขายยังอ่ะ
ขนมเปี๊ยะน่ากินมาก ขนมเปี๊ยะแม่ปู ดูดิ มีแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลย แล้วน้องกูหายไปไหน ร้านของกินเยอะมากโซนนี้
ช่วยลดน้ำหนักเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกและเกาลัดช่วยบำรุงสมองด้วยครับเกาลัดเป็นพืชตระกูลถั่วรสชาติอร่อย คั่วแล้วมีรสชาติหวาน
ผัดไทยก็มี ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่จับต้องได้นะครับ อุ้ยละอันนี้น่ารัก เป็นเยลลี่แบบบุฟเฟ่ต์ ตักเอา100 กรัม49 บาท
หรือจะเป็นกับข้าวก็ได้ ข้าวสวยข้าวเจ้าทานได้หมด ได้กลิ่นได้ยินเสียงก็เดินตามเสียงมาเลยนะจ๊ะ
นี่คืออะไร ราชานกกระทา
สำเริงราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาแล้วจ้ะนะตั้งอยู่ตรงนี้จ้ะได้ยินเสียงได้ยิน
ส้มตำ โซนนี้คนจะคึกคักเป็นพิเศษ ร้านโซนอาหารของกิน บูธโอโม ข้าวมันไก่ เอา โอเคนะครับวันนี้เราเข้ามาในโซนที่เป็นพลาซ่าแล้วนะครับ
70-80% 1 ปีครั้งเดียวของเล่นทุกชิ้นลดเหลือ100 100 100 บาทราคาเดียวทั้งร้านเชิญเลยครับของเล่นทุกอย่างทุกชนิดราคา
ของเล่น เมื่อกี้ผ่านโซนของกินมา
100 บาททุกชิ้นรถแมคโครรถบังคับรถไฟ
อันนี้เป็นโซนเสื้อ
ของเล่นแผงใหญ่
ราคา120 บาท รองเท้าเหรอ <laughs> น่ารัก บรรยากาศ ร้านแว่นนะเมีย นี่กันฝนได้นะครับ เป็นโดมใหญ่เลย โซนพลาซ่า ตุ๊กตา เสื้อผ้านะครับชุดนอนเต็มไปหมดเลย อะไรอะ <laughs> อุ้ย359อันนี้คืออะไรนะ มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
มันบินเปล่า
เหรอ
ไม่รู้มั่ว
นี่อันนี้อ๋อใช่เนี่ย เหมือนกับตะไลเหรอ
เออ
ใช่หรือเปล่า เสื้อผ้า เออ กางเกง199แว่นตา ของเยอะมาก ก็จะเป็นโซน gift shop สาวๆ ราคา 20 บาท เริ่มต้น กระเป๋า ของใช้ต่างๆ ร้านที่อยู่โซนอาหารน่ะ มีแต่ร้านที่ดังจากโซน TikTok นั่นน่ะ
ใช่ไหม มองแต่ของกินบ่ได้มอง
เออ อ๋อนั่นก็จะเป็นโซนรถบัมรถอะไร เดี๋ยวเราเดินวนออกไปดูที่มันเป็นโซนรถบัม พาชมบรรยากาศ ของงานทุ่งศรีเมืองเฮ้ย งานกาชาดถ้าไม่ติดแต่ว่างานทุ่งศรีเมืองนั้นไม่ได้อยู่ทุ่งศรีเมือง ผ่านมาค่อนชีวิตก็คือเขาจัดอยู่ทุ่งศรีเมืองหมดเนาะ แต่ตรงนี้มันดูโล่งกว่าเนาะมันกว้างมากๆเลยคือพื้นที่แบบโอเคเลยอ่ะ คนก็ถือว่าตามมาเยอะมากมาก
เดินมายังไม่เห็นขนมถังแตก
ฮะ
เดินมายังไม่เห็นขนมถังแตก
อ๋อขนมถังแตก โรตีกรอบด้วยปลาหมึกน่ากิน หมึกสายย่าง ไข่หมึก แมลงทอด สตรอเบอรี่ ทรงของกินคนก็จะคึกคักหน่อย
ครับวางนะครับเบอร์ที่3นะครับ เบอร์ที่3นะครับ ถึงคนในที่อยู่สัญญาครับถึงที่อยู่ในอย่างเดียว เบอร์ต่อไปครับล้วงมาเป็นหมายเลข 26 26ครับ
เฮ้ยนี่น่ารัก ครับ
วางครับวาง เบอร์26นะฮะวางลงไปครับวางลงไป รอบหน้าเลือกบัตรได้เลยครับเลือกคูปองเราไว้ครับรอบหน้า นะ
นี่
ไปเรื่อยเลยมึงอย่ารีบนักเรียน หมายเลขต่อไปครับหมายเลขต่อไป ล้วงขึ้นมาครับเป็นหมายเลข30ครับ30แล้วก็บิงโกนะครับ ร้านนี้บิงโกกันแล้วนะครับ ตรวจสอบหมายเลขที่บิง หมายเลข30ครับ
โซนบิงโก
หมายเลข5ครับ เบอร์21ครับ เบอร์26ใช่ไหม
เป็น
ถูกต้องครับ
ซาลาเปา
ด้านนี้ครับทะแยงครับหมายเลข30ครับเบอร์5ครับเบอร์21ครับเบอร์26ครับถูกต้องครับ มีใครบิงอีกไหม เจมส์เดินเข้ามาใกล้หน่อย
5 นัด 20 บาท
หมายเลข30ครับเบอร์25เอาเบอร์5ครับเบอร์21และเบอร์26ถูกต้องครับ น้องครับบิงชนกัน3คน เชิญครับไปเลือกตุ๊กตาด้านนี้เลยบนชั้นทางนี้นะอยู่ซ้ายมือโฆษก นะครับอยู่ซ้ายมือโฆษกครับ
จะเล่นเหรอ
อยู่ภายนอกเข้ามาเชิญนั่งครับเชิญนั่ง นะเชิญนั่งครับเชิญนั่ง นะครับรอบนี้เล่นกัน3ใบ40 บาทเหมือนเดิมนะเดินเข้ามาเลยนะครับยังแจกตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับยังแจกตัวใหญ่เหมือนเดิมอยู่ภายในหน้าเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
3 กล่อง 20
เชิญนั่งครับเชิญนั่งนะเชิญนั่งครับเชิญนั่ง เลือกบัตรได้เลยครับเลือกคูปองได้เลย
เยอะมาก
พี่เพียงขายด้วยพี่เพียงขายด้วย นะเลือกบัตรได้เลยครับเลือกคูปองได้เลยเล่นเกมการร่วมสนุกกันครับใครเป็นตัวเองนะครับอยู่ภายในหน้าเชิญครับเชิญนะร่วมสนุกกับเราเล่นเกมกับเราช่วงนี้
กล่อง 20 บาท
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเพราะว่ามีเรื่องแล้วของใหญ่ครับ เพราะว่ามีเรื่องของใหญ่นะครับอยากแต่ไม่ที่เล่นก็ว่างเปล่านะครับเล่นเกมกับเราร่วมสนุกกับเราในช่วงนี้นะครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ นะครับยินดีต้อนรับครับอยู่ภายนอกเชิญ
อะไรอ่ะ
หมายเลขแรกหมายเลข10
ทำไมการละเล่นอะไรมันเยอะจังเลยอ่ะไม่ได้เดินแบบนี้มานานแล้ว
เราเห็นใครส่งกระจกไม่ได้เราต้องแกล้ง10 10วางเร็วอีกนิดนึง10 10 10 10 10 10 10อ่ะไปต่อมาขอหนึ่งลูก ไปต่อนะหมายเลข10ไปต่อส่งต่อที่หมายเลข16 16 16 16 16 16 16 16 16 16 16มีระหว่าง
ว่าแม่ไม่ได้จับ
16ไปต่อหลวง ไปต่อส่งต่อ16ไปต่อที่หมายเลข11 11 11 11เริ่มวัน11
ไฟนะครับ โอ้สวยงามมาก ก็ยาวพอสมควร
วางไว้เลยนะสูสีเสือเสือนี่กลับไปบ้านมันปันดีที่ไหนเลย
ได้เลย
ไหวแล้ว ไหนไหนผู้ใดไหวส่งเสียงอ่ะ โอ้ยไม่ไงหรอเสียงอ่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านพวกของไหนบ้างนั่งลง
ไปเลย ตอนนี้คือตักปลาสวยงามไม้ละ10 บาท ฮะ
อยากเล่นม้าหมุน
ไปเล่นที่เหรอไป ก็จะถ่ายคลิปให้เร็วเร็ว
สนุกนะครับด้านหน้าเลยครับรับอีกทีครับขึ้นมาเลย มาแล้วกับความสนุกรอบนี้ครับยังทัน
เดี๋ยวรอรอบใหม่นะคะซื้อบัตรจองตั๋วรอรอบใหม่นะคะ
อะไรนะ
เขาไม่ให้เล่น
อ๋อเพราะว่า <laughs> รับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว <laughs> น้องเขาหัวเราะเลยอ่ะ
เชื่อหนึ่งแบบนี้นะครับยกให้สูงเอง ยังไม่พอเพิ่มความแรงให้อีก30เอา เยอะเยอะเยอะ ไหวไหมครับ ข้างบนยังไหวยังอยู่ดีหรือเปล่า ไปเลยสุดหล่อตรงไหนพี่มองว่างครับเอา คือได้พายุกันกันเลยสิล่ะ อย่างที่ว่าขาขึ้นเนี่ย
คนไหนยังไหวส่งเสียงกันดังอีกทีนะ ป่านนี้เขาอีนอนเลยอยากกินกาแฟ ไหวเปล่าไหวเปล่าคนไหนยังไหวส่งเสียงกันดังอีกทีนะ อ๋อคุณเธออย่าไปอุดปากเพื่อนเลยเสื้อดำ พอหรือยังพอหรือยังเดี๋ยวพนักงานเปิดสมาธิข้างในแป๊บเดียวครับ พอดีพนักงานจริงๆน้อยครับ เดี๋ยวไว้เพื่อนเดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว นะครับมีบัตรแล้วรอแป๊บนึงครับ พนักงานเปิดสมาธิข้างในลงอยู่ครับ มีบัตรแล้วขึ้นมาก็สุดหล่อด้านหน้าครับ
เกมเป็นลูกแข่ง โอ้อันนี้น่ารัก น่ากิน ฮะ ไม้ละ40หนึ่งไม้ครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนบท
มันหนีบ่มมันหนีบ่ม เหมือนตายแล้วพี่เกิดใหม่มาเทื่อนี้เอ้าเทื่อนี้ประคองน้องแน่เด้อ เบิ่งแดนเซอร์ก็มีแต่ผู้สวยสวย เบิ่งแดนเซอร์ก็มีแต่ผู้สวยสวยย้อนว่าเป็นคนรวยจังได้มารับรอง เอ้ยชอบ ดอกฟักทองเต้นนี้เชิญจองน้องไม่เมืองชุมแพ เอ้ยชอบ ดอกลำแจเชิญท่านดูแลให้อยู่ในวงการเอ้ยชอบ ดอกจานขอฝากผลงานน้องไม่อีกสักคน ขอดาวนี่ในเสียงยาเอ้า
เวลาเที่ยงคืนนะครับกำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากที่ดู มหรสพนะครับวง น้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ ไว้มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ